แล้วการมีเงิน จะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีได้จริง ๆ หรือ
ครูพูดกับเด็กว่า พวกเธอรู้ไหม มีหนังอังกฤษทาง บี บี ซี แน่นอน พวกเธอรู้ว่า บี บี ซี คืออะไร มีนักแสดงตลกคนหนึ่ง แต่งกายเป็นครูบาอาจารย์ แล้วมีเหล่าศิษย์นั่งล้อมรอบเขาอย่างเงียบๆแบบนี้ และท่ามกลางคำสอนมากมายที่เขามอบให้ เขาได้พูดความจริงอันน่าขบขันออกมาว่า จงนำเงินทั้งหมดของคุณ มามอบให้ฉัน แล้วพวกคุณจะไม่มีปัญหาทางการเงินอีกต่อไปเลย
คำกล่าวโดย จิตทุ กฤษณมูรติ นักปราชญ์อินเดียศตวรรษที่ ยี่สิบ บทวิเคราะห์ บทสนทนานี้ไม่ได้สอนให้ทิ้งอัตตาหรือทิ้งเงินตามคำสอนนักบวชหรือกูรู เพราะกฤษณมูรติยืนยันว่าเงินยังจำเป็นเป็นพลังงานของชีวิต มุกตลกมอบเงินทั้งหมดให้ฉันและจะไม่มีปัญหาทางการเงิน ชี้ให้เห็นความสุดโต่งที่แย่กว่าตัวปัญหา แต่สิ่งที่ต้องการจริงๆ คือความเข้าใจเหนือการตัดสิน มองเห็นสัจจะของเงิน ความสุข อัตตา โดยไม่ยึดติดตามความเชื่อและอคติ เพื่อจัดวางมันได้เหมาะสม โดยไม่สร้างความขัดแย้ง นี่คือความจริงเหนือการยืนยันหรือปฏิเสธ เพราะความคิดเป็นอดีต การกระทำที่เหมาะสมเป็นปัจจุบันเสมอ ดังนั้นอย่ายืนยันหรือปฏิเสธมัน แค่รู้ตัวสิ่งที่ทำเท่านั้นก็พอ เพื่อเห็นความจริงของมัน เราจะเข้าใจทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับชีวิต จากนั้นเราจะจัดที่ทางในชีวิตให้กับมันอย่างเหมาะสม บรรยายและจัดทำโดย เพจ กฤษณมูรติ สาร ข้อมูลเพิ่มเติม รายละเอียดในวิดีโอตอนท้าย